ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมนะฮะ Sundraft FF นะครับ วันนี้ Sundraft FF ทุย FF เนี่ย ก็จะมานำเสนอปืนนะครับ ปืน Evo นั่นเองปืนอะไรนะ ไม่ใช่ Evolution อะ ปืนอัพเลเวลได้นะครับ อันนี้เป็นของ M1014 นะครับผมนะ เป็นไง แล้วทุกท่านดูตามเลเวลเนี่ยเลเวล1 1 2จะธรรมดาใช่ไหม แต่ถ้า 3 4 5 ขึ้นมาเนี่ยมันจะเริ่มมีอะไรขึ้นมานะครับ แล้วก็ 2 มันก็บอก stack แล้วมั้ง แต่ว่า stack ที่ดีกว่าน่าจะเลเวลสักเลเวลนะครับ ไม่เลเวลอันนี้จะบอกอีกอย่างคือมันน่าจะเป็นมังกรอีกตัวนะครับ นะเหมือนเป็นมังกรพิษนะฮะ ไม่ใช่มังกรไฟนะครับ มันยิงพิษแบบเป็นตุ่มนะครับ เดี๋ยวรอดูท่าเต้นนะฮะ เดี๋ยวรอดูท่าเต้นได้เลย เนี่ยฮะ ดูนะครับ เห็นไหม มันยิงทีเดียวนะครับผม แล้วนี่ก็คือคาตานะนะครับ นะ คาตานะแบบออร่าสีเขียว แล้วก็มีอย่างอื่นอีกนะครับ เดี๋ยวให้ดูเนาะ ตะกี้พูดถึงเมื่อตะกี้นะ พูดถึงเมื่อตะกี้นะครับ คือมันเป็นมังกรพิษนะฮะตัวนี้ แล้วก็ค่า stat นะครับ ค่า stat นี่ไม่แน่ใจนะ
โอ้โห
damage 1หรืออัตราการยิง 2 ไม่แน่ใจนะครับ
โคตรอยากได้เลย
นี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
สีเขียวอะชอบสีเขียวมาก
แล้วก็นี่ก็จะเป็นหมัดสายฟ้าสีม่วงนะครับ โคตรเท่เลยนะครับ แล้วมันจะมีหมัดน้ำแข็งอีกนะครับ แต่ว่า ก็น่าจะเห็น spoil เห็นแบบรู้กันไปหมดแล้วนะครับนะ ก็ไม่ยาก แล้วนี่ก็จะเป็นเซต นักมวยนะครับ ที่แบบตอนนี้ อัปเดตเมื่อวานที่อยู่หน้าล็อบบี้นะครับ จะมีชุดผู้ชายตัวนี้นะครับ แล้วก็ชุดของตัวผู้หญิงนะครับ ไงโคตรเท่ เป็นอย่างเท่ นะครับผมนะ ผมว่ากางเกงเนี่ย สวยอยู่นะ ผมชอบแบบชอบเสื้อมันนะ เสื้อเป็นยังไงวะ เสื้อกับมันนั่นน่ะเนี่ย มันแบบ มันเท่ดีว่ะทุกคนมันเป็นเหมือน ผ้าคลุมนักมวยอ่ะ เอาตัวผู้หญิงก็สวยเหมือนกันนะครับนี่ เห็นไหม มีประกายสายฟ้าเหมือนกันด้วยนะครับผมโอ้ ก็สวย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับนะ คลิปหน้าจะมารีวิวตู้ Evolution ใหม่นะครับ เสือน้อยนั่นเองนะฮะ ตุ๊กตา
นะ เหมือนมึงเหวออะ